ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນเนาะ มื้อนี้มาพบกับบ่าวหลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย จั่งใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ FC อยู่ทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเนาะ ถ้าหากพี่ๆน้องๆท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวหลุย ได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยและก็หลายๆประเทศอยู่ในอาเซียนเฮานี้ มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติแล้วเนาะทุกคน สำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้เนาะบ่าวหลุยจะพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมไปรับฟังเรื่องราวดีๆ 10 อันดับคณะหมอลำคิวงานแน่นประจำปี 2024 นี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งไปชมว่าจะมีคณะหมอลำของคณะใดๆเนาะ ซึ่งว่าแต่ละคณะหมอลำนี้โอ้บ่าวหลุยก็เกิดมาแล้วก็ยินชื่อเลยเนาะดังที่คณะหมอลำของเสียงอีสานทุกคน ซึ่งว่าเป็นคณะที่บ่าวหลุยได้ติดตามความม่วนซื่นของเพิ่นบ่ว่าจะเป็นการรำหรือว่าการสร้างละครตลกอยู่ในเวทีอิหยังทุกคนโอ้ซึ่งบ่าวหลุยเกิดมาแล้วก็ได้ติดตามผลงานของเพิ่นมาตลอดโดยเฉพาะแม่นคุณแม่นกน้อยอุไรพรทุกคนซึ่งว่าเป็นขวัญใจของบ่าวหลุยแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีทีมงานของเพิ่นหลายๆชีวิตเนาะและนอกจากนั้นก็ยังมีหลายๆคณะหมอลำเราจะไปเบิ่งประวัติความเป็นมาของแต่ละคณะ ตามที่บ่าวหลุยเกิดมาก็ได้ฮู้มาแล้วเนาะแต่ละคณะนี้เนาะแต่ว่าเราจะเบิ่งว่า10 คณะที่มีคิวหนาแน่นที่สุดที่มีการจองข้ามปีข้ามเดือนมาฮอดปัจจุบันนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเนาะ ก่อนอื่นบ่าวหลุยก็ต้องขอขอบใจแล้วต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆนี้เนาะจากช่อง YouTube ภาษาทุกคนที่เพิ่นได้นำเรื่องราวดีๆนี้มานำเสนอให้เราได้เบิ่งได้ชมแล้วก็บ่าวหลุยคิดว่าเป็นเรื่องราวที่ดีหลายแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ยังบ่ได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนาะจึงได้นำเอาเรื่องราวของเพิ่นมานำเสนอมารีแอคชั่นต่อให้แม่พี่น้องได้เบิ่งชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะ เอาทุกคนเพื่อเป็นการสร้างเสียเวลาเราไปเบิ่งชมพร้อมๆกันเลยเนาะแล้วเราจั่งมาลงกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปนะทุกคนไปเลย
สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลต่างๆ
สบายดีสบายดีเนาะ
มากมายและแน่นอนว่าหนึ่งในมหรสพที่เฉลิมฉลองนั้น
เออ เออ
จะต้องมีคณะหมอลำอย่างแน่นอน
อืม
วันนี้ภาษา Channel จะพาทุกท่านมารู้จักกับ 10 อันดับคณะหมอลำที่มีคิวการแสดงแน่นที่สุด
โอ
ปี
้
2566 ยาวไปจนถึงปี 2567 กันนะครั้บ
โอ ปี 2024 พี่เลยเนาะ
ซึ่งปัจจุบันนั้น
ยาวมาฮอด2024 เลยเนาะ
คณะหมอลำมีมากมายหลายคณะ ตลอดจนมีการแข่งขันกันสูงมาก
อืม อืม
และต่างก็มีแฟนคลับตามเชียร์ให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่น
เออ
ซึ่ง 10 คณะหมอลำชื่อดัง
อืม
ที่มีคิวยาวแน่นข้ามปี
อืม
มีคณะอะไรบ้าง มาชมกันในคลิปเลยครับ
เราไปรับฟังพร้อมกันเลยเนาะทุกคนเนาะว่าจะมีคณะใดแด่เนาะคณะหมอลำ
อันดับที่ 10 ซานเหลาบันเทิงศิลป์
เออ โอ้ซานเหลาบันเทิงศิลป์
นับได้เป็นคณะหมอลำที่มาแรงแซงโค้งตอนนี้คือซานเหลาบันเทิงศิลป์ซึ่งที่มาของชื่อซานเหลาบันเทิงศิลป์นั้น
อืม
เพราะช่วงโควิดหมอลำได้หยุดเดินสายแสดง
อืม
จึงได้แสดงแบบไลฟ์สดออนไลน์ที่บ้าน แต่เสียงรบกวนผู้เฒ่าผู้แก่
อืม
จึงได้ย้ายการไลฟ์ไปที่หน้ายุ้งข้าว
อืม
หรือชาวอีสานเรียกว่าศาลเล้า
โอ
พอ้ออกมาตั้งวงหมอลำเป็นของตัวเองจึงตั้งชื่อว่าศาลเล้าบันเทิงศิลป์
สันลาวเนาะ อืม
โดยตั้งมาประมาณ 1 ปีมีงานประมาณ 100 กว่างาน
เออ
80% แสดงที่จังหวัดอุดรธานี
อืม
คงเพราะเป็นหมอลำที่ลำเต้ยทำให้ตอบโจทย์วัยรุ่นโดนใจคนผู้ชมรุ่นใหม่
ศาลลาวบันเทิงศิลป์
อันดับที่ 9 หมอลำเสียงวิหก
โอ้อันดับที่เก้า อืม
นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงหมอลำที่ไม่หยุดพัฒนา
อืม
ทางด้านการแสดงและบุคลากรในวงสำหรับวงหมอลำเสียงวิหก
อืม
ของบอสนกพงศกร
อืม
และบอสนุเสียงวิหก ซึ่งปัจจุบันคิวงานแน่นเอียดจนต้องจองกันข้ามปีเลยทีเดียว ที่ล่าสุดบุกไปปั้นดินให้เป็นดาวอีกหนึ่งดวงถึงจังหวัดขอนแก่น
อืม อืม
สานฝันหนุ่มโรงงานอย่างดลธนาดล หนุ่มน้อยวัย 22 ปีที่รักการร้องเพลง และอัพคลิปลงโซเชียล จนไปเข้าตาสองบอสของเสียงวิหก ดันขึ้นมาเป็นพระเอกหมอลำหน้าเวทีได้หมาด้ๆทั้งฝึกสอนร้องลำ
โอ
จนตอนนี้บอกเลยว่าเหล่าแฟนคลับต้องเตรียมอะไรกันให้วุ่นวายเลยทีเดียว
<chuckles> เออ
อันดับที่ 8 เสียงอีสาน
อันดับที่แปดเนาะ
48 ปีเสียงอีสานความสุขของแม่นกน้อยอุไรพร
โอ้เสียงอีสาน อื
สืบทอดจิตวิญญาณของชาวอีสาน
ม
จากรุ่นสู่รุ่น
อืม
ด้วยการปรับตัวให้เข้ากับคนรุ่นใหม่ เน้นความสนุกแต่ยังคงรักษาวัฒนธรรมคนอีสาน
อืม
เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักคณะหมอลำเสียงอีสาน
อืม
คณะหมอลำในตำนานที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน จากวันแรกที่ก่อตั้งเสียงอีสาน
เออ
จนถึงวันนี้ก็นับได้ว่า 48 ปีเข้าไปแล้ว
โอ้
จากวงดนตรีเล็กๆมาสู่คณะหมอลำวงใหญ่
48 ปี อืม
ที่เคยมีลูกน้องกว่า 600 ชีวิต
อืม
แม่นกน้อยอุไรพร ศิลปินลูกทุ่งหมอลำ ผู้ก่อตั้งคณะหมอลำเสียงอีสาน
อืม
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน
สุดยอดเนาะเบาลุยก็ติดตามตลอด
อันดับที่ 7 อีสานนครศิลป์
โอ
เรียก้ได้ว่าอีสานนครศิลป์นั้นเป็นวงหมอลำน้องใหม่มาแรง
อีสานนครศรีเนาะ อืม
แจ้งเกิดอย่างเฉิดฉายในฤดูกาลที่ผ่านมา ถ้าพูดถึงหมอลำคณะใหม่มาแรง
อืม
ที่มุ่งมั่นเดินสายสร้างความม่วนซื่นให้กับแฟนๆแล้วก็
อืม
ต้องยกให้อีสานนครศิลป์
อีสานนครศรีเนาะ
ซึ่งได้แจ้งเกิดพระเอกนางเอกน้องใหม่
อืม
มาเฉิดฉายในวงการอย่างต่อเนื่อง การตั้งวงหมอลำอีสานนครศิลป์นั้นเกิดจากเฮียหน่อยและบอสโนตโดยคนสองคน ที่มีความชอบส่วนตัวเป็นพื้นฐานเดิม และมองเห็นว่าความชอบของเราสามารถช่วยนำพาให้เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับคนเกือบ 200 ชีวิต
โอ
ได้มีอาชีพเพื่อเลี้ยงดูตัวเอง
้ 200ชีวิต
ผู้ชมหรือแฟนคลับ
อืม
ได้รับความสุขจากผลงานไปอีกด้วย
สุดยอดเนาะ
อันดับที่ 6 ศิลปินภูไทย
อืมอันดับที่ 6
คณะหมอลำศิลปินภูไทยนั้น
ศิลปินผู้ไทยโอ้
แต่เดิมเป็นคณะหมอลำพื้นบ้านในชื่อ คณะวีรพงษ์วงศิลป์ซึ่งผู้ก่อตั้งคือสิทธิพงษ์โทไขสอนศิลปินนักร้องลูกทุ่งชาวไทย ที่มีผลงานมากมาย ปัจจุบัน 58 ปีแล้ว โดยสิทธิพงษ์นั้น
58 ปี
หรือแฟนคลับหมอลำจะรู้จักกันดีในชื่อ คุณพ่อวีรพงษ์ ได้จบการศึกษาในระดับประถมศึกษา
อืม
จากโรงเรียนบ้านเก่าเดือ ตำบลทุ่งคลองอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป้าหมายของการตั้งคณะหมอลำศิลปินภูไทยนั้น เป็นไปเพื่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวภูไทย ซึ่งทางคุณพ่อวีรพงศ์ก็ขับเคลื่อนคณะหมอลำของตนเอง
อืม
ด้วยใจรัก เดินสายออกลำในหลาย ๆ จังหวัดทั่วพื้นภาคอีสาน จากนั้นก็ได้ปรับปรุงและพัฒนาให้คณะหมอลำของตนเอง มีความร่วมสมัยมากขึ้น โดยการนำเอาเพลงสตริง เพลงสากล เพลงไทย เพลงลูกทุ่ง และเพลงลูกทุ่งหมอลำขึ้นแสดงโชว์ ปัจจุบัน นับว่าเป็นวงหมอลำแนวหน้าอีกวงหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับศิลปินภูไทย
สุดยอด ศิลปินผู้ไทยเนาะ
อันดับที่ 5 คำผุนร่วมมิตร
อันดับที่ห้า
คำผุนร่วมมิตรสุดยอดลำเรื่องต่อกลอน ต้นตำรับ
คำผุน
ลำอัญเชิญดวงวิญญาณเพื่อสืบทอดเจตนา
คำผุนเรื่องมิตรเนาะ
ในการปรับตัวสู่คอหมอลำยุคดิจิตอล
อืม
วิทูลผานคำทายาทของหมอลำคำผุน ผู้ก่อตั้งคณะหมอลำได้ให้สัมภาษณ์ทีมข่าวว่า ถึงการปรับตัวของวงหมอลำคำผุนร่วมมิตร ว่าคณะเรา เริ่มต้นวงคำผุนร่วมมิตร
คำผุนร่วมมิตรเนาะ
ตั้งแต่สมัยยังไม่เกิด คุณพ่อคำผุนผานคำผู้ก่อตั้งวง พ่อของท่าน ท่านไปเรียนหมอลำกับทวดกองศิลป์รักษาสิทธิ์หมอลำสมัยเก่า ตั้งแต่สมัยขี่ม้า ใช้เสียงสด เวลาแสดงมีตะเกียงเจ้าพายุ
อืม
โดยไม่มีเครื่องเสียง สมัยนั้นไปไหนมาไหนไม่มีรถต้องขี่ม้าไป หลังจากนั้นคุณทวดกองศิลป์ท่านอายุมาก พ่อผมก็เลยมาเป็นรอยต่อ พออายุ 20 กว่าๆก็เลยมาตั้งชื่อเป็นคำผุนร่วมมิตร
อืม
ร่วมมิตรเป็นการรวมตัวกันของญาติญาติเพื่อนๆ ผมเป็นรุ่นที่ 3 ตอนแรกพ่อเป็นคนดูแลทั้งหมด พ่อเสียเมื่อปี 2537 พอพ่อเสียก็เลยเคว้ง น้องชายเป็นคนดูแลวง ผมทำงานข้างนอก ทำอย่างเราจะรักษาคำว่าคำผุนร่วมมิตร ขนบธรรมเนียมของภาคอีสาน ตอนนั้นผมอายุ 50 ปีกว่า เลยตัดสินใจลาออกจากพนักงานบริษัท มาทำหมอลำนี้ต่อและเล่นด้วยแต่ตอนนี้ผมมาดูแลวงให้เด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาสานต่อ
เออ สุดยอดเนาะคำผุนรวมมิตรทุกคน
อันดับที่
อันดับ
4 ระเบียบวาทศิลป์
4นะ
ระเบียบวาทศิลป์เป็นวงดนตรีหมอลำแบบหมู่
อืม
ที่ได้ชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งเรื่องการแสดง
อืม
หมอลำที่ม่วนอีหลี โดยมีเต้าหยองแดนเซอร์เอวเด้งขวัญใจแม่ยก
สุดยอด อืม <laughs>
เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชื่อเสียงให้กับวงในยุคนี้ ระเบียบวาทศิลป์วงดนตรีหมอลำจากบ้านสาวัตถีตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2507 โดยคุณระเบียบและคุณดวงจันทร์พลล้ำ
อื ม
โดยในช่วงแรกของการก่อตั้งวงนั้นมีสมาชิกเพียง4คนเท่านั้นคือ
อืม อืม
คุณพ่อระเบียบคุณแม่ดวงจันทร์และนักดนตรี2คนที่เล่นกลองยาวและแคน
อืมอืม
ส่วนผู้บริหารหรือหัวหน้าวงปัจจุบันคือ
อืม
รุ่นลูกของคุณระเบียบและคุณดวงจันทร์คือพ่อเอ๊ะภักดีพลล้ำและพ่อเปียสุมิตรศักดิ์พลล้ำ
อืม
ซึ่งปัจจุบันนั้นมีสมาชิกในวงทั้งทีมเบื้องหน้าและเบื้องหลังกว่า300คน
โอ้300คน สุดยอดเลยเนาะว้าว
อันดับที่ 3 ประถมบันเทิงศิลป์ก่อตั้งโดยคุณแม่บุญถมนามวันทา
อืม ปฐมบันเทิงศิลป์
เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ.
อืม
2500 ใช้ชื่อวงในตอนแรกว่าบุญถมบันเทิงศิลป์คุณแม่บุญถมได้แต่งงานกับคุณพ่อประพันธ์สิมเสนจึงเป็นที่มาของชื่อคณะประถมบันเทิงศิลป์โดยนายกสมาคมหมอลำในสมัยนั้นชื่อนายคำดีสารผล
บันเทิงศิลป์
ว่าชื่อบุญถมไม่เพราะจึงเปลี่ยนให้โดยให้ยึดเอาชื่อคุณพ่อประพันธ์ และคุณแม่บุญถมเป็นหลัก
อืม
จึงเป็นชื่อประถมบันเทิงศิลป์
อืม
มาจนถึงปัจจุบัน ผลงานที่สร้างชื่อให้กับวงประถมบันเทิงศิลป์ในสมัยนั้นมีหลายเรื่องด้วยกันเช่นจำปาสี่ต้นขาวแบ้ซึ่งออกอากาศทางวิทยุระบบ
อืม
AM ลีลาวดี กามนิตวาสิทถี
อืม
หญิงสามผัวเจ้าหัวสามโบสถ์มหากฐินและกำไลมาศ และผลงานที่สร้างชื่อให้กับประถมบันเทิงศิลป์คือเรื่องลีลาวดี
โอ้ลีลาวดีโอ
พ.ศ. 2533 คุณแม่บุญถมได้เสียชีวิตด้วยโรคความดันโลหิตสูงเส้นเลือดในสมองแตก
้ อืม
และก็ทำให้ดาบสอหรือนายสันติสิมเสนลูกชายของคุณแม่บุญถมจึงได้นำวงเริ่มออกงานแทนคุณแม่บุญถม
อืม
ในขณะที่ศพคุณแม่บุญถมยังอยู่ที่บ้าน และได้ประคับประคอง
อืม
วงประถมไปแสดงจนสิ้นสุดฤดูการแสดงของปีนั้นก่อนที่ดาบสอจะทำหน้าที่หัวหน้าวงแทนคุณแม่บุญถม
อืม อืม
ดาบสอก็ได้ช่วยงานในวงมามากพอควรเช่นร้องเพลง เล่นดนตรีเรียนลำและเคยแสดงหมอลำโดยรับบทเป็นตัวโกงมาก่อนทำให้ดาบสอเป็นที่ยอมรับของสมาชิกในคณะทุกคน และเมื่อปีพ.
อืม
ศ.
2530 ดาบสอได้แต่งงานกับนางสาววนิดา สุนทรวิสิทธิ์กุลหรือแม่อิ๋ว
อืม
และได้ช่วยกันพัฒนาวงประถมบันเทิงศิลป์
ชมบันเทิงศิลป์
มาจนถึงปัจจุบัน โดยการนำของดาบสอสันติบุญถม ได้มีการพัฒนาจากเดิมมากไม่ว่าจะเป็นระบบแสง สี เสียง และการนำเสนอรูปแบบการแสดงใหม่ๆ บวกกับเทคนิคต่างๆ ทำให้วงประถมบันเทิงศิลป์เป็นที่ยอมรับของแฟนๆมาตลอด
อืม สุดยอดเนาะชมบันเทิงศิลป์อันดับ
อันดับที่ 2 หมอลำใจเกินร้อย
ที่สองเนาะ โอ้
หมอลำใจเกินร้อยนำทีมโดยบอยสิริชัย
หมอลำใจเกินร้อย
ซึ่งเขานั้นมีความฝันอยากมีคณะหมอลำเป็นของตัวเอง
อืม อืม
ด้วยความชื่นชอบการร้องหมอลำเป็นชีวิตจิตใจ นั่นทำให้เขาเปิดประตูความกล้าความฝันในการก่อตั้งคณะหมอลำของตัวเองในนาม
อืม
คณะหมอลำใจเกินร้อย
อืมหมอลำใจเกินร้อยเนาะ
เมื่อปีพ.ศ. 2559 เปิดตัวปีแรกก็สามารถสร้างความสุขให้แฟนๆได้เป็นอย่างดี
อืม
มีการจองคิวการแสดงมากกว่า 200 วัน
อืม
เมื่อเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นทำให้เขาและคณะหมอลำใจเกินร้อย
ยอดเนาะ
มีการจองคิวงานที่มากขึ้นเรื่อยๆ มีถึงการจองคิวกันข้ามปีเลยทีเดียว
อืม
อีกทั้งบอยสิริชัย ยังเป็นคู่จิ้นกับแอนอรดี
ฮึ อืม
ศิลปินสาวหมอลำที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 1 ปีแล้ว
โอ้โฮ
โดยมีการเผยกำหนด
อืม
พิธีหมั้นในปลายเดือนเมษายน ปี
อืม
2566 และกำหนดการพิธีแต่งงานเดือนมกราคม ปี 2567 ปัจจุบัน หมอลำใจเกินร้อย ถือเป็นคณะหมอลำที่ประชาชนรู้จัก
อืม
และให้การสนับสนุนเป็นวงกว้าง และก้าวขึ้นมาเป็นคณะหมอลำชั้นนำในปัจจุบัน
โอ้สุดยอดเนาะหมอลำใจเกินร้อยทุกคน เออ
และก็มาถึงอันดับที่ 1 นะครับ
โอ้อันดับที่หนึ่ง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพเนาะ
หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
<chuckles>
อยู่ที่บ้านแพงตำบลแพง
อืม
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
อืม
เป็นหมอลำชื่อดังมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รับรางวัลพระราชทาน3สมัย จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
อืม โอ้อืม
ปัจจุบันวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
ได้ลำทำนองลำเพลิน และได้มีการตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงจากแฟนคลับ
อา
FC เป็นอย่างดี
สุดยอดเนาะ
ปัจจุบันถือเป็นคณะหมอลำที่มีคิวยาวแน่นตลอดปี และต้องจองคิวยาวข้ามปีกันเลยทีเดียว
อืม โอ้สุดยอดเนาะ10คณะหมอลำ
และนี่ก็คือ 10 สุดยอดคณะหมอลำที่คิวแน่นสุดประจำปี 2516 ถึงปี
เออ โอ้แต่ละวงนี่สุดยอดเลยเนาะ
2517 นะครับ ถ้าทุกท่านชอบนะครับ อย่าลืมติดตามผลงานคณะหมอลำเหล่านี้ได้ที่ทางเพจหรือการแสดงสดต่างๆ นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและ
เอ้า เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง จากที่ได้เบิ่งได้ชมเรื่องราวดีๆ ของ 10 คณะหมอลำที่มีคิวจอง ถือว่าแน่นข้ามปีแต่ปี 2023 มาฮอด 2024 ดังที่เฮาได้รับฟังไปทุกคน โอ้ มันกะเป็นอันใดที่อลังการเนาะ คณะหมอลำมีหลายๆ ร้อยชีวิตเนาะ คณะหนึ่งบ่แม่นว่ามีนำ 10 คนหรือว่า 20 คนนี่ทุกคน อันนี้เป็นร้อยๆ คนพุ้นนะเนาะ คือคณะใหญ่ๆ นี่จะมีถึง 300 ถึง 400 คน โอ้ อันนี้มันก็ส่ำกับพลเมืองของหมู่บ้านน้อยๆ เลยเนาะ เฉพาะคณะหมอลำทุกคน บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่กินแนวใด เพิ่นหารายได้แนวใด จึงว่ากุ้มกันถึง 300-400 คนทุกคน ป้า มันก็เป็นอันใดที่ว่ายุ่งยาก แล้วก็ใช้ความอดทน พยายามใช้หัวคิดประดิษฐ์สร้าง ในการแต่งบทละคร ในการแต่งกลอนลำอีหยังนี้บ่แม่นธรรมดา ระดับอาจารย์ใหญ่แท้ๆ จั่งเฮ็ดได้เนาะ ก็คืออันดับที่ 1 เนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ทุกคน ก็ถือว่า โอ้ เป็นคณะหมอลำที่มีคิวจอง ถือว่าแน่นตลอดปี แล้วก็นอกจากนั้นก็คณะหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็ปฐมบันเทิงศิลป์ ระเบียบวิทยศิลป์ ผุยรวมมิตร และนอกจากนั้นก็ยังมีหมอลำคณะเสียงอีสานเนาะ แล้วก็อีสานนครศิลป์ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆ วงอีกทุกคนที่ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในเมืองไทยเนาะ เฮาก็ได้รับฟัง มันเป็นเรื่องราวอะไรดีๆ ที่บ่าวลุยก็บ่เคยฮู้มาก่อนที่ว่ามีการจัดอันดับ ถึงว่าเฮาก็ได้รับฟังผ่านหน้าจอโทรทัศน์ทีวีที่ผ่านมาเนาะ แต่สมัยเป็นขาวดำมาพุ้นเลยเนาะ ที่บ่าวลุยได้เบิ่งตลก ส่วนเป็นคณะเสียงอีสานนี่ที่ว่าเป็นขวัญใจของคนอีสานและก็คนลาวเฮาเลยเนาะ ถ้าพี่น้องๆ มีความคิดเห็นอันใดเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาให้ข้อมูลหรือว่ามาโอ้ลมกับบ่าวลุยได้อยู่ในใต้คลิปวิดีโอได้เด้อเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอต่อไปบ่าวลุยมีเรื่องราวใดดีก็จะคอยนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกเนาะ สำหรับนี้บ่าวลุยก็จะขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย